สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ลงทุนง่าย ฟังสบายนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง UnitedHealth Group หรือ UNH คือเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านสุขภาพเลยนะครับ แต่ช่วงนี้เหมือนกำลังเจอเรื่องท้าทาย ราคาหุ้นก็ลงมา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และมันมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกัน ข้อมูลวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยครับ มีบทวิเคราะห์จาก InnovestX Stock Analysis Alpha Spread Coin Codex ด้วย แล้วก็มีรายงานของ UNH เอง บวกกับข้อมูลความเสี่ยงจาก Capital Forum เราจะพยายามย่อยให้เข้าใจง่ายๆกันครับ เริ่มแรกเลย UNH นี่คือใครทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือเป็นบริษัทแม่ของธุรกิจสุขภาพขนาดใหญ่มากๆนะคะ มูลค่าตลาดนี่แบบ 300,000 กว่าล้านเหรียญเลย เขามีธุรกิจหลักๆ 2 ส่วนค่ะ ทำงานเสริมกันอยู่
ครับสองส่วน
ใช่ค่ะ ส่วนแรกคือ United Healthcare หรือ UHC อันนี้ดูแลเรื่องประกันสุขภาพเลยค่ะ คนใช้บริการเยอะมากเกือบเกือบ150 ล้านคน ส่วนที่ 2 คือ Optum อันนี้จะใช้เทคโนโลยีกับข้อมูลมาช่วยเรื่องบริการสุขภาพ มีทั้งคลินิก วิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็เรื่องยาค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งฝั่งประกันกับฝั่งบริการสุขภาพที่ใช้เทคโนโลยี
ถูกต้องค่ะ จุดเด่นเขาคือ 2 ส่วนนี้มันเชื่อมกัน แล้วก็ขนาดใหญ่มาก ทำรายได้มหาศาลเลย ปี 2024 นี่ UHC ก็เกือบ 3 แสนล้านเหรียญ Optum ก็ตามมาติดๆ 250,000 ล้านเหรียญ ก่อนหน้านี้คนเลยมอง UNH เป็นหุ้นแบบdefensive stocks นะคะ
หุ้นเชิงรับที่ผันผวนน้อยกว่าตลาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น แต่ภาพล่าสุดมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นั่นสิครับ เห็นราคาหุ้นลงมาตั้ง24-25%ในรอบปีหนึ่งแล้วบริษัทยังลดคาดการณ์กำไรปี 2025 อีก เหลือแค่ 26-26.50 ดอลลาร์ต่อหุ้น ถึงแม้ Q1 จะตามคาดก็เถอะ แต่ลดเป้าทั้งปีนี่น่าคิดนะครับ
อืม หลักๆ เลยนะคะ มี 2 ปัจจัยที่เขาพูดถึงในรายงาน
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกคือต้นทุนดูแลสุขภาพของกลุ่ม Medicare Advantage มันสูงกว่าที่คิดไว้ค่ะ
Medicare Advantage
ใช่ค่ะ พวกแผนประกันสุขภาพเอกชนสำหรับผู้สูงอายุที่รัฐสนับสนุนนะคะ พอคนใช้บริการเยอะขึ้น ต้นทุนก็พุ่ง อย่างที่ 2 คือการเบิกจ่ายของ Optum Health มันซับซ้อนขึ้น เกี่ยวกับโปรไฟล์สมาชิก เงินสนับสนุนจากรัฐที่เปลี่ยนไปอะไรพวกนี้ ผลก็คือเขาคาดว่า MCR หรืออัตราส่วนค่าใช้จ่ายการแพทย์ต่อเบี้ยประกัน จะสูงขึ้นเป็น 87.5%ในปี 2025 เลย
โอ้โห MCR สูงขึ้นนี่กระทบกำไรเยอะเลยสิครับ แล้ว Medicare Advantage นี่มัน ทำไมต้นทุนมันถึงสูงขึ้นได้ล่ะครับ ดูเป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะ
ค่ะ คือ Medicare Advantage เนี่ย มันเป็นทางเลือกจาก Medicare ของรัฐบาล บริหารโดยเอกชนแบบ UNH รัฐก็จะจ่ายเงินให้บริษัทดูแลสมาชิก ข้อดีคือมักจะคุ้มครองเยอะกว่า แต่ความท้าทายคือต้นทุนรักษาพยาบาลมันสูงขึ้นหลังโควิด แล้วรัฐก็ปรับเรทจ่ายเงินสนับสนุนด้วย ตรงนี้ก็ทบกำไรตรงๆเลยค่ะ มันอ่อนไหวมากจริง ๆ
เข้าใจแล้วครับ นอกจากเรื่องต้นทุนก็ยังมีเรื่องความเสี่ยงด้านกฎระเบียบอีกใช่ไหมครับ เห็น Capital Forum วิเคราะห์ว่าอาจกระทบรายได้เกือบครึ่งของ UNH เลย
ตราจ่าย Medicare Advantage ที่เราคุยกันตะกี้ก็เป็นตัวอย่างชัดเจน ความไม่แน่นอนตรงนี้แหละค่ะ คือความเสี่ยงสำคัญเลย
แต่ถึงจะมีเรื่องท้าทาย รายได้ Q1 เขาก็ยังโตนี่ครับ จำนวนสมาชิก UNH Optum Health ก็เพิ่มขึ้นด้วย แล้วที่น่าสนใจคือบทวิเคราะห์จาก Alpha Spread ประเมินมูลค่าหุ้นไว้สูงมาก ตั้ง 709 ดอลลาร์ เทียบกับราคาตอนนี้แค่ 380 กว่าๆเอง ต่างกันเกือบครึ่งเลยนะครับ ทำไมเขามองต่างขนาดนั้น
ก็เป็นไปได้ค่ะว่า Alpha Spread หรือนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ที่ยังแนะนำซื้อหรือซื้อแข็งแกร่งเนี่ย เขาอาจจะมองข้ามปัญหาระยะสั้นไป หรือเชื่อว่า UNH จัดการได้ในระยะยาว
เชื่อในพื้นฐานว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ เขามองพื้นฐานธุรกิจที่ยังแข็งแกร่ง เป้ากำไรระยะยาวที่ CEO ยังยืนยัน 13-16%แล้วก็เรื่องปันผลที่โตต่อเนื่องมา 10 ปี แถมค่าเบต้าก็ต่ำแค่ 0.57 แสดงว่าผันผวนน้อยกว่าตลาด
ฟังดูมีสองมุมชัดเจนเลยนะครับ คือมีความเสี่ยงระยะสั้นกดดันราคา แต่ศักยภาพระยะยาวยังดูดี และแบบนี้นักลงทุนแบบไหนถึงจะเหมาะกับ UNH ตอนนี้ล่ะครับ
น่าจะเหมาะกับคนที่มองยาวๆหน่อยนะคะ อาจจะเห็นเป็นโอกาสซื้อหุ้นดีราคาลง เพราะปัญหาระยะสั้น แต่ต้องเข้าใจและยอมรับความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบของอุตสาหกรรมนี้ให้ได้ด้วย
ครับ
เรื่องปันผลที่โตเรื่อยๆ ก็น่าสนใจสำหรับคนที่เน้นรับเงินสดจากพอร์ต แต่ถ้าใครอยากทำกำไรเร็วๆ ช่วงสั้นๆ อาจจะยังไม่เหมาะ เพราะ sentiment ตลาดตอนนี้ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คน Codex ก็บอกว่า bearish ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วแรงกดดันเรื่องต้นทุนก็น่าจะยังอยู่ไปถึงปี 2025 โน้นเลย
สรุปก็คือ UNH เป็นยักษ์ใหญ่ที่กำลังเจอพายุระยะสั้นเรื่องต้นทุน Medicare Advantage กับความซับซ้อนของ Optum กดดันกำไร กดดันราคาหุ้น แต่ธุรกิจหลักจริงๆ ก็ยังโตอยู่ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังมองบวกในระยะยาว
ค่ะ มันเหมือนมีความขัดแย้งกันอยู่ระหว่างปัญหาตรงหน้ากับศักยภาพจริง ๆ ของบริษัท คำถามสำคัญที่ต้องคิดต่อก็คือ ในเมื่อผู้บริหารเขาบอกว่าปัญหานี้จัดการได้ เราในฐานะคนสนใจลงทุนเนี่ย เชื่อมั่นแค่ไหนว่าเขาจะทำได้จริงใน 1-2 ปีนี้ ท่ามกลางกฎระเบียบที่ไม่แน่นอน
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ เอาละครับ ถ้าชอบการเจาะลึกข้อมูลแบบนี้ สไตล์ลงทุนง่าย ฟังสบาย ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ แบบนี้ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ